หมุนยังเนาะนะเนาะ <laughs> กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านอยู่ในประเทศและต่างประเทศพบพ้อกับซ่องน้องนัดคือเก่าพี่น้องกราบสบายดีและสวัสดี FC ทุกท่านเด้อที่เข้ามาหับส้มซ่องน้องนัดเนาะ พบพ้อกับน้องนัดและกับบ่าวต่ายอีกแล้ว เอามะขาม หมุนต้นมะขามเอามะขามพี่น้องเอ้ยน้ำบัดข้างอยู่ต้นมะขามบัดนี้ เปียกเบิดแล้วบ่จัก สงสัยเปียกไปแล้ว <laughs> คู่ฝนพี่น้องเอ้ย จะได้เสือเขากับบ่แม่นของข่อยเนาะ เพราะว่าเฮาเกี่ยวเขาไว้เพราะว่าฝนตกพี่น้อง บ่าวต่ายน่ะสู้แดดสู้ฝนสู้ลมสู้ทุกอย่างพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังสู้กับฝนอยู่ตอนนี้ <laughs> สู้กับฝนเอามะขามพี่น้องเอ้ย ฝนตกบ่เซาเลยมื้อนี้วันฝนตกลิ้นพี่น้องมากินส้มกินแซวนำกันเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หักเป็นง่าเลย
หักบ่ได้มันเหนียว
<laughs> หักบ่ได้ว่าซั่น พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย หน้าเฮือนก็สิมีต้นมะขามเนาะยามมะม่วงก็สิมีมะม่วง มะม่วงน่ะถือว่าคันเป็นแล้วก็จองเอาก็ได้พี่น้องอยู่หน้าเฮือนเลย อันนี้คือฝนตกใส่แล้วก็เป็นขี้ไคลเต็มเบิดเลย
น้ำฝนตกเข้าตา
เฮือนแม่น้องอเนย มีคนกินน้ำอยู่บ่ ก็ได้ว่าคันบ่มีแล้วเอามากินอยู่หน้าเฮือนพุ่น
เตรียมขากิน
เออ ได้มะขามพี่น้องเอ้ย
เปียกเบิดเลยเนาะ
ไปตามไปกินนำกัน
มาบริการ
ไปเลยไปเลยให้น้อง
แมน นี่ไอ้พวกหินอ่ะ โอ้ยเส้นทักยามเนี่ยฝนก็ลุก
สบายดีพี่น้องกินส้มนำกันเด้อ
กลับไปดีพี่น้อง
วันฝนตกพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ยังเลย
ก็คือบ่โอ้มันตอดไม่ใช่นะ
ได้มานั่งนี่จะลงนั่งนะ
นี่นี่
พี่ปิ่นกล้องใหม่ก็ได้พี่จังบ่เห็น
ฮะ อันนี้บ่
ไอ้กกระถินนี่
คือบ่เปิดกล้องหน้าเลย
มองกล้องหลังอะไรงามดี
ครับ
เออว่าอยากดองมาตั้งเอาก็ได้บ้าง
สบายดีพี่น้องที่โตมน้ำกัน
โอ้ย
มาใส่บาทยังบ่ได้เมื่อ
ป้ามีมากระทินอีก
ป้าเป็นตาแซ่บ
มากแล้วก็
มะขาม
มากินน้ำหวานล่ะคือมาซูหม้อพี่น้อง
มะขามก็งามอยู่ตัวนี้เด้งลุงอยู่
ดองใหม่ด้วย
แม่นมะขามเขามีแต่หมากงามๆ
ผักขะแยงก็งาม
ผักกระแยงสดๆวันฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ย
ฝนตกกะลิ้นจ้อยยังเหนื่อย อ๋อในร้อยบวช
เดี๋ยว
เราบอกว่ามาถึงว่ามาดอกเรื่องราว
มาไหมพ่อ
เบื่อเบื่อน้ำข้าว
วะ
หักอะไร นี่เลย
ไม่กินเฮ็ดแต่ว่า
มาตาย
สวัสดีพี่น้อง
อ๋อ
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวมันย่อยจะเปียกมาเยอะเด้อ
ปาดมือกล้องน้ำลายสิไหลแหละพี่น้องเอ้ย น้ำลายสิเฮยน้ำแล้วคะแนนนี่นั่น
เอาย่างมือกล้องก่อนมา
กินอ้างมือกล้องอีกแขวเจ้าก็บ่มีปาดเจ้าได้จังกัดได้
รับได้เฉย
อิ้ว
หน้าแล้ว
โอ้น้องโจมาได้
ง่ายเองส่ง เองกระโปรงง่ายครับ
โจตามความแน่
โอ้ยถือกระโปรงงามละบาดนี้
เรื่องกระโปรงง่าย
ถือกระโปรงงามแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยฝนตกปล่อยๆพี่น้อง เกี่ยวข้าวก็ตากฝนไว้เลยยังบ่ได้ฮื้อได้หยังเลยโอ้ย พายุมาเป็นแนวนี้ อันนี้เขาถือกป้ายมันนะนี่ถ้าบ่ถือกป้ายแห่งน้ำล้นให้ล้นทันพอแล้วนี่
ข้าวแกง ข้าวมันข้าว
ตายมันไปทางหัว
บอกว่าป้ายมันน่ะอยู่ทางใด
มันไปทางหมกคุณไปกุ๊กมัน
สาวเจ้ามันบ่ทำบ่
ก็ต้องเงา
ทั้งเงามันน่ะอยู่หนองบก
เขายังไม่ได้เกี่ยวบ่
เกี่ยว
น้ำจะล้นให้ล้นคัน เดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้นะ อันนี้ป้ายมันสำนี่
มา
น้องก็ขาแพง
แดงบ่
แม่นล้นให้ล้นคัน
โอ้โห เนาะมากเลย
พรเขาเขาเจ้าก็นอนไปตามน้ำเดี๋ยวนี้นะ เฮาก็นอนอยู่มาหักยังบ่แห้งต่อทั้งเขาน้ำจนเพียงพี่เพียงขาเพียงแข้ง
แม่
<coughs> เขาเจ้าเจอหัวมันเขาเจอปลาย
ท่านแม่นสิจะช้ามือเป็นตกเนาะ
แม่นถ้าซ้ำมือตกแล้วโอ้ยบ่ได้ทันดอก เฮาก็หาบข้าวแล่นแล้วเมื่อวานเฮายังงันขับรถไถอยู่แถวไหนาแล้วก็ถึก ข้าวปานใดก็ยังบ่ทันพี่น้องเอ้ย
เด้อพี่น้องเด้อแซ่บกัน
ยังได้ห้ามจนได้ฟ้าฝนก็ได้แม่น
ยังได้ห้ามอยู่บ่
เมื่อวานนี่ซอยกันว่าซั่น เมื่อวานนี่น่ะ
บอกว่าให้
แม่ใหญ่เพิ่นมาใส่บาตรก็ยังบ่ได้เมื่อบ่
แม่น
ส่งต่ออีก
ถามเพิ่นแน่
ยังฝนตกต่ออีกพี่น้องเอ้ย
จะรักแบกหลัก แม่ให้ไปทำอะไรน้อง
อืม
ไปค่ะ ขอบเนาะ
แม่นแม่นแน่ออกนอกเล่าเนี่ยเบิด
ว่างเลย
ซักผ้าอยู่ห้องน้ำ
แต่ว่ามันอยู่ในเพจที่ว่า เกี่ยว แต่
นอนเนาะ
ไปสิไป ไปจ้ะ บ้านเขายังบ่ได้
น้ำฮอด
มาเลยเฮ้ย มันจะบ่มีไฟ มาเพื่อนเนาะ
ผักกระถินบ่น่ะ มาผักกระถินนำบักขามนำพี่น้องผักขะแยง
ทุกโต๊ะกันร้อย
หมาก ยังหมากสมหม้อนำมาเมนูตั้งหลายอย่างพี่น้องเอ้ย
เออแซ่บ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 
ซ้ำสิกิน
กินน้ำหวาน
หมากสมหม้อน่ะไปกินน้ำหวานๆได้พี่น้อง
แล้วซ้อมหนวดค่ะ
<coughs> แก้ไอพร้อมได้ผู้ใดไอก็กินหมากสมหม้อ มันสิเป็นผาดๆได้พี่น้องหมากสมหม้อน่ะ
โอ้ยกินได้หมดกินจ้ะ กินยัง กินชมนี่เอามาบางคนแบบกินจ้ะ
พอน้องอเนยหนีก่อนแล้ว
ถอนนี่ถอนโต
ถอนโตแล้วไม่ไหว บ่าวตายเรื่องกินสมแล้วสู่อยู่แล้วบ่าวตาย <laughs> แม่นอันนี้ก็ถอนโตแล้วพี่น้องนี่แต่ผู้ถอนโตโอ้
ก็ท้องคือกัน ถอนคือกันแล้ว ถอนโตอีกแล้วเอาบ่มีถอนพี่น้อง
แต่ คือว่าอะไรมือกล้องแห่งย่านเบิดฟ้ามือกล้องอยู่
แซ่บเนาะกันกิน แม่มันก็เหรอ
อันนี้คือแขวบ่มีอ่ะนะ ยิงมาใส่กล้องบ่มีจักเล่มเลยว้า ใหญ่จืด
กินกับกระรอกรอกกระเดียได้ สบายดีพี่น้อง อันนี้นะมันไม่ได้ธรรมดาได้ลูกอันนี้นั่นแม่ชัวสุพัง ชัว แม่
ฮะ เอาเบิด
ชัวชัวใส่ได้
เอาเบิดลายเลยได้
เฮ้ย
เอาเบิดลายเลยได้
น้อง เดี๋ยวแม่น้องกิ๊กกันดึงไม้ดึงตอกกันเนาะ
เออ ฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ย
อัน
อีกหน่อยจะเย็นโอ้
ไม่พุ่มเดียวนะบ่
สบายดีพี่น้อง พี่น้อง ลุกมาจากที่
โอ้ยมันเห็ดมันบ่ได้ธรรมดาได้อันนี้นั่นน่ะ
บัด อยู่ถนนยังก็
ไปน้ำบ่ทันได้
ถนนดำอ่ะนะ
บ่ตายก้อนเลย
ยายลาย
เออนั่นบ่ได้แล้วอันนี้นะ
เพิ่นก็โฮกเข้ามาจังซี่แล้วแหละพี่น้อง
บ่าวตายนั่นตื่นยังมาเช้ามายังมาเว้าสู่ซะนี่พังอยู่
หามแนมมาเด้อเพิ่นว่าปากันโต๊ะเบิดพี่น้อง
มันบ่ไหวพี่น้องเอ้ย
มันยาระบายมันสิเป็นหยัง
ว่าเอาความจริงมาเล่าเล่นมาเลย
แม่น
สมอมันก็เป็นยาคือกัน
มาเรื่องจริงนี่แหละ ย่านหมู่มาถากระจอดเด้อจอดเด้อเหรอ อันนี้แหละคือวิตามิน
มันก็เป็นยาคือกัน
วิตามินน่ะกินโลดเนาะน้องนัดเจ้าน่ะวิตามินน่ะกินโลด
กินจ่อยนะ
ยาระบายวะ
ใส่กี่คู่นะมาเอาหน่อยเฮ้ย โอ้ส่วนมากคนจ่อยแล้วมากินสม
แม่นผู้พ่อใหญ่จ้อยก็ได้
แซ่บ คนลายหมอหมอเลย
บ่มีหม้องนั่งยืนโกโก้เอาพ่อใหญ่จ้อยพี่น้องเอ้ย
พอยาก
มึงลองเอากินนำกันหมดสองอย่างพี่น้อง
<laughs>
ผักอะไร ต้องผัวนี่พอ
อุ้ยอย่ามาลายนะ
โอ้ผัวนี่พอ
อืมพี่น้อง
แล้วพอแล้วไปเลยพอเนี่ยก็ได้สอบไปบ้างโตน่ะ
โอเคเฮีย
ลงเรือมาช่วย มาทำถึงเมื่อเราถูกไว้ โอเค
เฮ้ยท้องหานี่ก็
เดี๋ยว
ตั้งโต๊ะ
สองอย่างนี่ผสมกันก็แซ่บกันเลย
ต้มก็มีแต่เอาก็มา
แม
พี่น้องเอ้ย
ตลาดก็มี
่น
วันนี้ด้วยจะต้องหยอกทงยางเบื่อเมา
ผสมประสานกันกับของแซ่บของนัวนั่นแหล้ว
ท่านเบื่อเมาอะไรอย่าลืมก็วาย มาลูกคนกับมาลูก
แม่ แม่
โอ้บ่ได้ไปดอก ที่ว่าไม่ได้ดอก
หาเราเอิ้น
เนี่ยเป็นไร
เพิ่นสิไปปฏิบัติธรรม ฝนตกริน
ไปนอนบ่ ลงมาลงมา
ไปลงมาบ่ อ๋อ แล้วดอก เพิ่นละมีหมู่ไป ได้สะดวกสบายหน่อยจักหน่อย เอาสุดท้ายเหลือสองคนพี่น้องเอ้ย เหลือสองคนพี่น้อง
แมวเขาเจ้าอ่ะ
ยังแต่คู่จิ้นพี่น้องจิ้นแห่งปี 2011
มันมีวันหลุดนะ
ว้าวปีแล้ว
ฮะ
ปี2021
โอ้ <laughs> พี่น้องสนีเว้าผิดอีกแล้ว
นี่ว่าได้ก็
2011
2011ว่าซั่น2021ว่าซั่นบ่าวตายว่าจะเว้าผิดแล้วว่าซั่น คู่จิ้นนี่ยังคือเก่าเสมอเด้อพี่น้องเด้อ เข้ากล้องบ่เข้ากล้องกับแบบว่าเวลาว่างเฮาบ่คอยตรงกันเนาะก็เลยบ่ได้เข้ากล้องนำกัน
เลี้ยวมาเบิ่งกล้องหน่อยกว่า
อยู่ใช้ก็ได้พี่น้องเอ้ยอยู่ใกล้แต่ว่าใจอยู่ใกล้พี่น้อง
<laughs> อิ้วมือกล้องน่ะเคินพี่น้องเอ้ยอยากว้าวเลย
เว้าใหม่ด้วย เก็บข้าง
ให้รีเทิร์นใหม่เลย
ยังคือเก่ายังเหมือนเดิม
ป้านาว่าอายเนาะพี่น้องเนาะ ป้านาว่าอายพี่น้องแน่ว่ะ
แม่น
อุ้ย ว่ารอบเดียวก็ยังอยากให้ว่าอีกรอบสอง
<laughs>
ถึงตัวอยู่ใกล้แต่ว่าใจอยู่ไกลเนาะพี่น้อง
แม
แน่นั่นบ่
่น มือกล้อง
ฝนตกกับแข่งน้ำแข็งก็ลอยเลยพี่น้องเอ้ยบาด
ปาดโตพี่น้องได้ยินแล้วบ่พี่น้อง
ปานนั่นติ
โอ้ย
ได้ยินแล้วบ่ <coughs>
อะไรก็ยังคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่เห็นข่าวกล้องนำกันก็ยังคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย
ยังคือเก่าว่าซั่นพี่น้อง
พอไลน์แห่งไลน์พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องสบายดี
สบายดีพี่น้อง